เอาล่ะ สวัสดีครับนะทุกคน วันนี้อยู่กับผมในเกม Ability World ในแมปใน Roblox กันนะครับ วันนี้ผมจะมาเก็บแต้ม คือ ผมจะสอนเอา burger พวกนี้ให้ได้ ก็คืออย่างแรกเลยฮะ ให้เรามาทางนี้ มาตรง quest ไอแมวเนี่ย แล้วก็ทุกคนจะเห็น burger ตรงนี้ใช่ไหม ตรงขาเก้าอี้อ่ะ จะเห็น burger อยู่ คือเนี่ยให้เรากด แต่ถ้าเรา กดไม่ได้แบบมันขึ้นสีแดงเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้ เดี๋ยวผมจะสอนเอาวิธีเอา burger ให้ดู เดี๋ยวรอแป๊บ ให้ทุกคนมาที่นี่ตรงนี้ ไม่ใช่ ตรงนี้ที่มันมีดูอ่ะ แล้วเอาพิซซ่า อืมใช่ไหม ให้มาตรง backroom ตรงนี้ เนี่ยมันจะเป็น backroom แล้วก็กด reset แล้วก็ต้องเก็บใหม่อีกครั้ง เอ้ยเดี๋ยวผมลืมแป๊บ เออ มันเป็นอย่างเงี้ย ต้องใช้แรงโน้มถ่วงอันเนี้ย ห้าสิบ ห้าร้อย ห้าร้อยนิ้ว มา โอ้ย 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 โดนหยุดเวลา โชว์ตูด <laughs> โชว์ตูด เนี่ย ให้ไปเก็บพิซซ่าก่อนนะคะ โอ้ย ใครวะ จานะ แกคิดว่าแกตัวเป็นบึ้มบึ้มเหรอ บึ้มบึ้มเหรอ แก โอเค เอา เอาพิซซ่าอีกรอบนะฮะ นี่กินพิซซ่าเรียบร้อย จากนั้นให้ทุกคนขึ้นไปข้างบนนะฮะ นี่ให้ทุกคนขึ้นไปข้างบน นี่ ทุกคนจะเห็นเค้กที่มันอยู่ตรงนั้น ให้เราไปหยิบเค้ก เอ๊บ สู่วิธีสุดท้ายที่จะเอาเบอร์พลังแห่ง burger ใน Ability มันจะยากนิดหน่อย ตามผมมาเลย นี่ตรงเห็นด้านล่างใช่ไหมเนี่ย ตรงที่ผมยืนเนี่ย อยู่ด้านล่าง มันจะมี burger อยู่เล็กๆ ให้ทำตามนี้ฮะ ปึ๊บ นี่ นี่เราจะได้แล้ว burger จากนั้นพอเราได้เสร็จ เราจะสามารถเอาไอ้นี่ burger ได้นะฮะ ถ้ามันขึ้นสีเขียวที่เรากดอะเนี่ย ขึ้นสีเขียวก็ได้ละ เดี๋ยวมาโชว์พลังเลยว่า burger นี่ทำอะไรได้บ้าง ขอขึ้นไปที่สูงๆก่อน อุ๊ย เฮ้ย โดนพลาสมา ผมจะขึ้นไปข้างบนนะ โอ้ย ใครวะ โอ้ย โอ้ย นี่ไง burger อุ๊ย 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 นี่จุ๊บ จุ๊บ เข้ามาไอ้แว่นเข้ามาเข้ามามาดิปึ๊บ เออโดนไปหนึ่ง เนี่ยมันก็ได้แล้วนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวโชว์พลัง burger อีกทีนึง มันจะเป็นปล่อยลูก burger นี่ อุ้ย เออ คลิป ก็มีแค่นี้แหละครับมาสอนเอาพลัง burger สอนพลังเอา burger ก็เสร็จแค่นี้แล้วล่ะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสอนอีกวิธีหนึ่ง เอาอันเนี้ย ไอ้ มะนาวเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิเอาพลัง spectrum ไอ้เนี้ยให้เรากินไอ้นี่ก่อนนะฮะ สำหรับคนที่มันไม่มีมะนาวอันเนี้ยให้เราไปที่ backroom นะฮะ นั่นแหละตรงที่ผมหา ถ้า ถ้าคนจำไม่ได้ว่า backroom อยู่ตรงไหนไปดู ดูคลิป ย้อนหลังก็ได้อะ คลิป ย้อนก่อนอะที่เอาไอ้เนี่ย burger ให้ทุกคนเอามะนาวตรงเนี้ย ใช่ไหมเอามะนาวเสร็จ ให้ มาตรงนี้ มันจะเป็นพลังล่องหนใช่ไหม นี่ฮะเราจะเห็นตรงเนี้ย เราก็ทำอย่างนี้เลย วืบ แล้วเราก็ต้องรอแป๊บ รอแป๊บนะฮะ มันเหมือนพลังแบบไปขึ้นสวรรค์อะ พลังมะนาวล่องหน เนี่ย เราเดี๋ยวแป๊บ โอ้โลกเป็นสีอย่างนี้เลยมันเหมือนกับเป็นเราเป็นสวรรค์เราก็จะอันนี้ ตัง spectrum ช่วยดูทำไง นี่ดูคนดูนะ มันจะเป็น ยังไงดีอะ โอ้ยใครอีกแล้ว มาเดี๋ยวโชว์ให้ดู นี่ฮะ พลังแห่งวิญญาณจะเป็นวิญญาณแบบเราตายไปแล้วเราเป็นวิญญาณ เราก็ต้องปกป้องร่างของเราด้วยนะฮะ เพราะว่าจะได้ไม่โดนฆ่าแล้วก็ ถ้าโดนฆ่าวิญญาณเราจะตายไปด้วย มา เดี๋ยวออกมาโชว์ก่อนใครจะมาลองกับผม เอ้ยพวกมาทางนี้ มาทางนี้เราสามารถทะลุได้นะถ้าเป็นวิญญาณเนี่ยเออ ทะลุได้ทะลุได้ไม่มีปัญหา นี่นี่ แกคิดว่าแกเก๋านักเหรอแก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกทำอะไรแก แกอย่ามายุ่งกับร่างฉัน อึ๊บ เฮ้ย มันจะมาทำร้ายร่างเรา มันจะทำร้ายเรา เออ กันไว้กันไว้เออกันไว้ เข้ามาดิไอเด็กแว้น เด็กแว้นกินไฟ ฮะตายไปแล้วหนึ่งถ้าเราอยากกลับร่างคืนเดิมเราไปที่ตัว เขาอุ้ยโอ้โห ทะลุไม่ เนี่ยเราก็คืนร่างตัวเองก็ได้นะ เนี่ยคลิปนี้จบแค่นี้แล้วครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ